สวัสดีค่ะ Welcome back to SANOOK WITH NOOCH วันนี้นะคะดิฉันมี ความภาคภูมิและตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสมาพบกับ ดาราท่านผู้ใหญ่ ที่ดิฉันวิ่งตามดูหนังท่านทุกเรื่องเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ คุณยอดชาย เมฆสุวรรณนะคะ ท่านอยู่ข้างๆนี้ค่ะ ช่วย say hello กับแฟนคลับให้ดิฉันหน่อยนะคะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยนะคะ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมคฤหาสน์สุดหรูของท่านข้างหลังนี่นะคะ สวยมาก อันนี้ คุณยอดชายนี่อยู่บ้านหลังนี้มานานเลยมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ฮะเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
สร้างขึ้นมาใหม่ ประมาณ10ปีแล้ว
10 ปี
อ่าฮะ <coughs> สาเหตุที่สร้างนี่ก็เพราะว่า
ค่ะ
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีพลังในการ ทำงาน
ค่ะ The Wave อันนี้มีชื่อ
The
The Wave
The Wave
ค่ะ
ศิลปินเนี่ยนะฮะเขานั่งอยู่ที่ชายหาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนคลื่นมันซัดเข้าหาฝั่งเนี่ยนะ
ค่ะ
มันกระทบกับก้อนหิน
ค่ะ
แล้วมันก็กระจายน้ำกระจายออกมา
ค่ะ
เขาก็เห็นเหมือนกับว่า ผู้ชายเนี่ยถูกมัดอยู่บนโขดหิน
เหรอคะ
แล้วก็ น้ำที่ขึ้นมาก็เหมือนผู้หญิงขึ้นมาแล้วก็มาจูบกับเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้จินตนาการของนี่เป็นจินตนาการของศิลปิน
ว้าว ค่ะ โอ้ ว้าว ตึก บ้านที่คุณยอดชายสร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆสไตล์ทางยุโรป
นะ
นิดๆหรือเปล่าคะ
เรเนซองส์
เรเนซองส์ของฝรั่งเศส
ฮะสมัยยุคนั้นผสมผสาน
ค่ะ ผสมผสาน
หลายหลายหลายอย่างผสมกันมันเป็น เป็นยุคที่รัชกาลที่ห้าท่านเอาศิลปะแบบนี้เข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
อ่า
โอ้ว้าว แล้วก็
อ่า นี่เรียนแบบมาจากวังบางขุนพรหมนะฮะ
สวนนี้ก็จะจัดแบบสวยมาก เหรอคะวังบางขุนพรหม
อ่าฮะ
โอ้แล้วต้นดอกไม้ต้น อันนี้ คฤหาสน์หลังนี้ขอเรียกคฤหาสน์แล้วกันนะคะว่าเพราะว่ามันใหญ่มาก
<laughs>
ในเนื้อที่เท่าไหร่คะคุณยอดชาย
ตรงนี้ก็7 ไร่
7 ไร่นะคะ 7 ไร่
7 ไร่
อยู่ใจกลางเมือง
เมืองนครชัยศรีฮะ
นครชัยศรีที่ส้มโอเยอะๆนะคะเมืองนครชัยศรีที่มีส้มโอ
ใช่
และปลูกส้มโอบ้างไหมคะที่ใน
ไม่ได้ปลูกฮะ
ไม่ได้ปลูกนะคะ ดูสิคะทุกอย่างร่มรื่น ปกตินี่ คุณยอดชายจะออกมาออกกำลังกายหรือว่ามา
ใช้เดินนะเดิน
เดินเหรอคะ
เดินเดินเดิน มันก็ได้เพราะอายุมากแล้วเราไม่อยากจะวิ่ง
ค่ะ
เราก็ใช้เดินเอา
ที่สำคัญพี่น้องคันนะคะวันนี้ เราจะมาดูยอดชาย Museum คล้ายๆกับว่าคุณยอดชายนี่เป็นศิลปไม่ใช่เป็นดาราธรรมดานะคะภาคหลังมาท่านเนี่ยมีฝีมือมาก ทางด้าน art เนี่ยนะคะ ท่าน ปั้นหุ่นขี้ผึ้งใช่ไหมคะอันนี้เป็นงานอดิเรกหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้นะฮะ มันมีสาเหตุ ประการหนึ่ง
ค่ะ
เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาชื่อวัดหงส์รัตนารามตอนนี้หลวงปู่ท่าน
ค่ะ
ชอบพาไป
วัดอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่า ค่ะ
ท่านพาไปขุดศพ
โอ้
เราก็เห็นเขาเอากระดูก ของคนเนี่ยมากองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยเราก็ถามว่าถามตามภาษาเด็กๆว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกมึงก็เป็นกูก็ต้องเป็น
โอ
เรามาคิดไว้ในเมื่อเราเกิดมาตายแล้วเหลือก็กระดูกแค่นี้มันก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างละ
้ ค่ะ ว้าว inspiration ตอนนั้นน่ะนะคะ
นะฮะ มันได้ความคิดนะ
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งไป กวาด ถางหญ้าหลังกุฏิไปเห็นถุงกล้วยแขก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถุงกล้วยแขกเราก็แกะออกอ่านไปเห็นคำจารึกบนหลุมฝังศพของไมเคิลแองเจโล
โอ้
นะฮะฝากร่างกายไว้กับพื้นดิน
ค่ะ
ฝากดวงวิญญาณไว้กับพระเจ้า
ค่ะ
ฝากชื่อเสียงไว้กับวงตระกูล
ค่ะ
ฝากศิลปะไว้กับโลก
ค่ะ
เรามีความคิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องฝากศิลปะไว้กับโลก
โอ้โฮ
ก็เลยได้ไอเดียนี้ขึ้นมา
การที่ฝากศิลปะไว้กับโลกเนี่ยคุณยอดชายมันไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะคะมันต้องเป็นคนมีฝีมือต้องเป็นคนที่มีใจรัก
คือ เฉพาะงานศิลปะเนี่ย มันเป็นเองฮะ
ค่ะ
มันเป็นเองเพราะว่าสมัยผมเรียนอยู่ม.8 เนี่ย
ค่ะ
ผมจบแบบทวีทาพิเศษ
ค่ะ
นะ ครูจะจบอยู่แล้วครูแก้วซึ่งเป็นครูสอนศิลปะบอก
ค่ะ
วิเชียรเธอทำชื่อเสียงให้โรงเรียนสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ท่านก็ไปเอากระดาษสีชอล์กมาแล้วก็
ค่ะ
เอาสีชอล์กมาให้เขียนท่านก็มานั่งเป็นแบบ
ค่ะ
เราสเก็ตท่านประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงอะเสร็จ
ค่ะ
ท่านก็ไปใส่กรอบแล้วส่งไปประกวดงานศิลปะหัตถกรรมแห่งชาติ
ว้าว
ปรากฏว่าได้รางวัลที่1ของประเทศ นะฮะได้รางวัลที่1ของประเทศเธอท่านเลยบอกว่าวิเชียรเธออย่าไปเรียนที่ไหนต้องไปเรียนมหาลัยศิลปากร
เหรอคะ ค่ะ
คณะจิตรกรรมประติมากรรมผมสอบติดเลยอันดับที่5
ว้า
แต่ไม่ได้เรียนฮะ
ว มาเป็นดาราก่อน
ไม่ได้เรียนเพราะว่า เออ <laughs> ไอ้นี่มันก็เรื่องผมรู้หมดแล้วนะอย่าไปเล่าเลยเดี๋ยวมหาลัยก็
<laughs> ไม่ต้องเล่าเลยไม่ต้องเล่าเลยมาชมครั้งหนึ่ง อ่า
ผมมากับพวกนักศึกษา
คงจะใช่ค่ะอันนี้นะคะสวนหย่อมนี่จินตนาการเลยว่าแบบสวยมาก
ที่จริงมันจะต้องมี
คือ
งานประติมากรรมอยู่บนแท่นนะตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ
เหรอคะ
แล้วก็เป็นอ่างน้ำพุ
ค่ะ
อ่างน้ำพุน้ำพุก็จะพุ่งขึ้นมาแล้วก็มี งานประติมากรรมอยู่ตรง
ไม้ไทยหมดเลยเหรอคะเนี่ย
กลาง ฮะฮะ
ทีนี้เหมือนข้างๆจะมีสวนหนึ่งที่คล้ายๆสวนที่จัดที่แคนาดา จะแบบนี้เลยสวยมากแต่เขาอาจจะมีไม้พันธุ์ทาง ทางเมืองหนาวมากกว่าบ้านเรา
ไอ้นี่ของพัน
ค่ะ
เมืองไทยทั้งนั้น
แต่เมืองไทยนี่จะแบบว่าสวยอ่ะเป็นฤดูฤดู
ที่จริงวันนี้มานะดอกไม้มันโรยไปเยอะเลย
ต้นไม้นี่ เหรอคะ
ที่จริงมันเต็มไปหมดเลยฮะดอกไม้
ว้าว รูปปั้นนี่นะคะพี่น้อง แต่ละรูปปั้นเนี่ยจะต้องมีประวัติและก็มี
มีเรื่องที่มาที่ไป
เรื่องราว ช่วยกรุณาเล่าให้ดิฉันฟังหน่อยรูปนั้นคุณยอดชายนั่นดิฉันสนใจเป็นพิเศษคือปิดหูปิดตานั่นคืออะไรจินตนาการเนี่ย
ฮะ กิเลสนะฮะ
กิเลส
กิเลสมนุษย์เนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมนะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดทวารทั้งเก้านะฮะ
ค่ะ
จิตมันก็จะนิ่ง
ค่ะ
มันไม่เกิดความอยาก
ว้าว
มันไม่เกิดความอยากเพราะความอยากเนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดทุกข์
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะเมื่อเราปิดทั้งหมดแล้วนะฮะมัน
ว้าว ประวัติการจัดสวนของท่านนี่ท่านมีใจรักหรือภรรยามีใจรัก หรือว่า ทั้งคู่ทั้งครอบครัวรักการจัดสวนหมดเลย
คือ ใช่ฮะใช่
ดูนะคะพี่น้อง
คือเราได้ไอเดียมาจากบอกตรงๆว่าได้ไอเดียมาจากวัง คฤหาสน์
คฤหาสน์
ปราสาทในสมัยโบราณของ ทางยุโรปเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
เราก็เลยเอาไอเดียนั้นมา จัดตกแต่งสวน นะฮะ
สวนแบบสไตล์ยุโรปบ้านก็แบบสไตล์ยุโรปแต่ว่า
แต่ว่า
พันไม้ต่างๆเป็นของไทย
ของไทยฮะ
ของไทยนะคะ
ก็แต่ว่า เราก็จัดรูปแบบแบบว่าให้มันเหมือนมันเม็ดประสบของ พุทธเจ้านะฮะพระพุทธรูปเนี่ยถ้าขึ้นไปมองข้างบนแล้วมันเหมือนเม็ดประสบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นวงกลมๆกลมๆกลมๆ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ กระจายออกมา
ค่ะ
เอารูปแบบของเม็ดผสมเนี่ยเอามาดีไซน์
ค่ะ
ทำให้เกิดไอเดียฮะ
ต้นไม้นี่สูงมากเลยบางต้นเนี่ยแม้แต่ต้นขนุนก็มีนะพี่น้องบางต้นนี่รู้สึกว่าจะอยู่มาหลายสิบปีต้นนั้นต้นแผ่บารมีเป็นต้นแผ่บารมีที่ใหญ่ที่สุดที่มาดามหมูเพิ่งจะมาเคยเห็นนะท่าน ดูสิแล้วต้นไม้ดอกสีเหลืองต้นนั้นต้นอะไรคะคุณยอดชายต้นดอกสีเหลืองนั่นเป็น แปลกมากเลย
เดี๋ยวต้น
สวยนะ
นะฮะมันจะมีดอกตอนหน้าแล้ง
เหรอคะ
เดี๋ยวผมลืมไปแล้วชื่ออะไรขอโทษที
แล้วต้นตาลนี่ก็เยอะ
นะต้นตาลนี่ไปซื้อมา
เหรอคะ
ปลูก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นต้นไม้โบราณ
ชายก็จะลงมาเดินสวนเป็นประจำแล้วก็ ตอนเช้าก็จะมีรูทีนออกกำลังกายบ้างไหมที่ทำให้ดู
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงขนาดนี้
ที่เล่นเวทมีแต่ว่าจะอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เหรอคะ
บ้านที่อยู่ หลังแรกนะ
โอ้เหรอคะอันนี้เป็นไม่ได้อยู่ประจำ
ไม่ได้ กลางคืนมานอนเท่านั้นเอง
เขาโอเคโอเคค่ะ
แต่กลางวันไปทำงานที่นู่น
โอ้เหรอคะ
นะ
อ้าวยัง active ทำงานอยู่ถึงได้สุขภาพดีขนาดนี้ โอ้โห
เพราะการสร้างเวรสร้างกรรมเนี่ยมันผลที่สุดกรรมมันก็จะมาสนอง
ค่ะ
เพราะนั้นมึงจง ยึดหลักธรรมธรรมะของพุทธองค์เอาไว้
ค่ะ
ชีวิต มันก็ บั้นปลายมันก็จะสงบสุข
ค่ะ
เพราะเราไม่ใช่เป็นผู้ก่อเหตุเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากเหตุเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราหยุดทำเหตุ มันก็มามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างพุทธองค์เนี่ยหยุดทำเหตุไง
ว้าว ค่ะ
จึงได้บรรลุนิพพาน
โอ้โหพี่น้องดูต้น คุณยอดชายอันต้นมะละกอนี่ตำกินบ้างไหม
อ๋อมีฮะมี
เอาเลย <laughs> เพราะมันเยอะมากต้นดอกอันนี้สวยมากมีแคคตัสด้วยนะพี่น้องไม่ใช่มีเฉพาะพันธุ์ไทยๆนะคะคิดว่า พันธุ์ยุโรปก็มีแล้วก็พันธุ์ทาง South America ก็มีนะคะ ต้นไม้ คือ
นี่บัวสวรรค์ดอกบัวสวรรค์
เหรอคะ
ดอกมันสวยมากคล้ายดอกกุหลาบ
แล้ว มันออกทั้งปีไหมเนี่ย
มันก็เป็นบางครั้ง
โอ้โห
พวกเขาเอามาให้ ต้นหนึ่งราคาเป็นล้านนั่นเนี่ย
เหรอ
อ่า
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่นะ
ฮะราคาเป็นล้าน
มันเกิด ถ้าแอฟริกาอากาศมันจะเหมือนบ้านเรา
มันร้อน
มันร้อนมันเลยขึ้นโอ้ มันมีกี่ต้น
ต้นในพวกนี้นะส่วนมากมันจะเก็บน้ำไว้เยอะมาก พวกเวลาหน้าแล้งช้างมันไม่มีน้ำกินมันก็จะมา
โอ้
มันก็มาจะลอกผิวของ
มัน เหรอ
ต้นนี้เนี่ยกิน
โอ้พี่น้องต้นนี้ราคาเป็นล้านนะนี่หาที่ไหนไม่เจอนี่ครั้งแรกในเมืองไทยนะที่ฉันเจอเรียกว่าต้นเบาบักใช่ไหมท่าน
อ๋อบัก
แล้วมันไม่มีใบเหรอคะ
นี่มัน ปีนึงจะมีใบอยู่สามเดือนเท่านั้นเอง
เหรอคะเดือนอ๋อปีหนึ่งแล้วมีดอกไหม
โตเต็มที่แล้วจะมีดอก
เหรอ
มีดอกก็จะมีผลเม็ดเอามาเพาะได้
อ๋อเหรอขอจับหน่อยนะท่าน โอ้โอ้นี่แหละที่เราดู National Geographic และไอ้ช้างมันไปกินน่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันลอกเปลือก
แล้วมันมีใบไม่เยอะนะเนี่ยไม่เห็นมี
ไม่มีไม่เยอะฮะฮะ
ไม่เยอะ
ใบมันเป็นยาฮะ
เหรอคะโอ้
เป็นยา
ว้าวอันนี้นะคะ รั้วรอบขอบชิดคฤหาสน์ของท่านนะคะคฤหาสน์ก็เป็นโทนฝรั่งเศสแล้วก็สไตล์แบบ color ก็จะเป็นค่อนข้างจะฝรั่งเศสนะท่านคล้ายๆคล้ายๆจะฝรั่งเศสจริงๆวิกตอเรียนจริงๆเรเนซองส์คล้ายๆทางโน้นเลย
เรเนซองส์
ค่ะ
แต่พวกลวดลายนี่ไปเอามาจากวังบางขุนพรหม
เหรอคะ
นะ
อันนี้คือ
นี่ลูก ประติมากรรม
ประติมากรรม
คือเมื่อสมัยเด็กๆเนี่ยอยากจะบวช
ค่ะท่านอยากจะบวช แล้วท่านก็ มีภรรยาท่านก็เลยยังไม่ได้บวชใช่ไหมคะ
นะ
แล้วก็มีโซ่นี่ห่วงภรรยาและลูก3คนนะคะ หินแต่ละก้อนนี่ represent ลูก1คน แล้วก้อนใหญ่นี่เป็นภรรยาของท่านและตัวท่านเองนะคะ
ดวง ก็คือดวงปฐมมรรคคือความหลุดพ้น
ความหลุดพ้นโอ้
นี่โอ่งนี่สมัยรัชกาลที่สาม
สมัยรัชกาลที่3โอ้โห